สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาติดตามข่าวกีฬากันในช่วงนี้ครับ มาเริ่มกันที่วอลเลย์บอลสาวไทยครับ พอใจเก็บชัยชนะได้ในนัดแรก แต่ยังต้องแก้ไขเรื่องสมาธิและก็ระบบทีมก่อนเกมนัดที่สองในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียที่นครราชสีมาไปติดตามได้จากรายงานครับ
วอลเลย์บอลหญิงเอสโคล่าชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่อาคารชาติชัยหอจังหวัดนครราชสีมา ทีมสาวไทยอันดับ สิบเจ็ด ของโลกลงสนามในชุดสีดำประเดิมเกมแรกพบกับออสเตรเลียอันดับที่ ห้าสิบสาม ของโลก ซึ่งในรายการระดับนานาชาติ ทีมออสเตรเลียยังไม่เคยเอาชนะทีมไทย และที่สำคัญทีมไทยยังไม่เคยเสียเซตอีกด้วย เกมในวันนี้ทีมสาวไทยที่ยืนยันตั้งแต่ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ว่าลงแข่งขันเพื่อแชมป์สมัยที่สาม และเป็นการเตรียมทีม สอง รายการใหญ่ทั้งคัดโอลิมปิกเกมและเอเชียนเกมในช่วงเดือนหน้าไปพร้อมกัน ทำให้ในทัวร์นาเมนต์นี้ต้องมีการสลับสับเปลี่ยนตัวผู้เล่นแบบเซอร์ไพรส์แฟนชาวไทยพอสมควรในแต่ละนัด แต่ด้วยชื่อชั้นและประสบการณ์ผู้เล่นที่ค่อนข้างเหนือกว่าทีมออสเตรเลียทีมสาวไทยยังคงย้ำแค้นเอาชนะไปได้อีกครั้งด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบห้าต่อสิบหก และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง เก็บ สาม คะแนน พร้อมโอกาสเข้าสู่รอบสองสดใส หลังเกมการแข่งขันเปียนุชแป้นน้อยและอัจฉราพรคงยศกล่าวชื่นชมคู่แข่งเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะการเล่นในเซตที่สามทำให้ทีมไทยนั้นมีการบ้านต้องกลับไปแก้ไขโดยเฉพาะรายละเอียดในการเล่นทั้งการสื่อสารและระบบการเล่นก่อนที่จะลงสนามในรอบต่อไป
ขอชื่นชมออสเตรเลียก่อนนะคะบางจังหวะเขาก็เล่นกับเราได้สูสีแล้วก็เสิร์ฟได้ดีในในช่วงปลายเซตสองแล้วก็เซตสามส่วนทีมเรานั้นยังมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในในระบบในเกมของเราเราต้องไปแก้ไขแล้วก็ในรอบต่อไปเราเจอทีมที่แน่นขึ้น
ค่ะ
เราก็อยากจะเก็บตรงนี้ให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 ้ดีเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ก็ทีมเราค่ะ เรายังต้องเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหมือนที่พี่วานบอกค่ะ เพราะว่าใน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 จุดที่เราดีอยู่แล้วค่ะ เราก็จะต้องไปพัฒนาให้มันดีขึ้นให้มันแบบสมบูรณ์มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในจุดที่มันยังผิดพลาดเล็กๆน้อยๆการสื่อสารหรือแบบบอลง่ายๆที่มันไม่ควรเสียอย่างเงี้ยค่ะ เราควรควรที่จะต้องเก็บรายละเอียดให้มันมากขึ้น เพราะว่ามันเป็นแต้มสำคัญในในทุกๆ point อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเราสามารถเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้ มันจะทำให้ทีมเราแบบ
พัฒนายิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
ทางด้านโค้ชด่วนนายศรีวัชระเมธากุลเฮดโค้ชทีมสาวไทยพอใจเป็นการเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ที่ดีกับการเก็บชัยชนะได้ ในส่วนของวิมลรัตนพันธ์หรือน้องไก่เป็นผู้เล่นที่กำลังพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้มีโอกาสยืนเป็นหกผู้เล่นคนแรกเพื่อเพิ่มเติมในส่วนของประสบการณ์การเล่น
จริงๆสำหรับไก่นะครับเองเนี่ยเขาก็มีการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่สิ่งที่เขาขาดก็คือเรื่องของประสบการณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามให้ให้เขาได้รับประสบการณ์เกมการแข่งขันระดับจริงๆอ่ะมากขึ้นแล้วก็ โตขึ้นเรื่อยๆนะครับเขา ในเรื่องของการพัฒนาเนี่ยมันจะเรื่องของการเล่นอย่างเดียวไม่ได้ ประสบการณ์มีความสำคัญมากในเรื่องเกมที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะแต่ละแต้มมีความหมาย เพราะฉะนั้นเราต้องให้โอกาสกับเด็ก แล้วก็พัฒนาเขาไปเป็นขั้นตอนที่สำคัญครับ
สำหรับทีมวอลเลย์บอลสาวไทยวันนี้ไม่มีโปรแกรมการแข่งขันโดยจะกลับมาลงสนามนัดที่สองรอบแบ่งกลุ่มในวันพรุ่งนี้พบกับทีมชาติมองโกเลียอันดับที่หกสิบสองของโลกในเวลา สิบแปดนาฬิกา มานิตภูมิไพบูลย์ถ่ายภาพสุรชัยพิมพ์ดีรายงาน